บรรยากาศ สิบ องศาเซลเซียสที่หนองจองคำครับผม วันนี้เรามาทำอะไรกันพี่ดวง
มาต่างซอมต่อ เอ้ยไม่ใช่ อะไรวะ
ลองซอม ลองซอม
มาลองซอม <laughs> ไม่ใช่ต่างซอมต่อนะ
ลองซอม
มาลองซอม
ลองซอมแปลว่า ใส่บาตร
ใส่บาตร
ที่ไหนครับผม ที่วัดจองคำครับผม
หนองจองคำ
หน้าหนองจองคำครับผมแน่มาดูบรรยากาศหนองจองคำครับ ไอ้น้ำกำลังขึ้น สิบ องศาครับไอ้น้ำเห็นไหมครับ สวยบอบรรเลงพิณจิตอาสาให้ฟังนะครับผม ไปหน่อยนึงเสาร์อาทิตย์จะมีกาแฟให้กินด้วยนะครับผม อันนี้จ่ายเงินเองนะ แต่ว่าบรรยากาศอยู่ริมหนองจองคำแบบนี้เลยครับผม มีเสื่อปูอย่างนี้หน้าวัด นี่ใส่บาตรวันนี้ครับผม ปลากระป๋อง มาม่า เพราะเห็นคนที่หาดใหญ่น้ำท่วมแล้วเผื่อเขาจะส่งต่อไปครับผม นมนี่ไว้บริจาคต่อได้
ทำไมมันมันมี
สาธุ ทุกวันเสาร์เวลา เจ็ดโมงเช้า ตั้งแต่พฤศจิกาถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผม วัดจองคำ